ประเด็นการปล่อยตัวที่เกิดขึ้นเป็นการเจรจา ซึ่งตอนนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับตั้งแต่ยุคประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นต้นมาเปิดสงครามไวรัส สงครามอาวุธ สงครามทางการค้ากับจีนอย่างหนักแต่ปรากฏว่าทั้งสามยุทธการ สหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้นะครับให้กับจีนอย่างราบคาบนะครับและล่าสุดก็จะมีการซ้อมรบพยายามแสดงแสงยานุภาพแต่จนถึงขณะนี้สหรัฐกำลังลำบากฮะทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการเมืองเพราะไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาสังคมการเมืองรวมทั้งโควิด สิบเก้า ในประเทศสหรัฐอเมริกาได้ถึงแม้ว่าจะโปรวัคซีนของตัวเองว่าไฟเซอร์ ดีที่สุดในโลก แต่ปรากฏว่าจนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกายังไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์โควิดของตัวเองถึงแม้ว่าจะฉีดไฟเซอร์ไปแล้วจำนวนมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศแน่นอนนะประเด็นที่ไฮไลท์ก็คงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแลกตัวประกันที่เกิดขึ้นในระหว่างสหรัฐอเมริกานะฮะจีนและก็แคนาดา ไต้หวันก็สมัครเข้า ซี พี ที พี พี นะครับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับจีนก็ข่มขู่สั่งฝูงบินรบ ยี่สิบสี่ ลำนะครับรวม สอง ลำทิ้งระเบิดนะครับสมทบติดจรวดนิวเคลียร์นะครับบน บินล้ำน่านฟ้ารอบใหม่ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าไต้หวันส่งใบสมัครเข้าร่วมการค้าเสรีหรือ ซี พี ที พี พี นะครับเกิดขึ้นในวันเดียวกันที่กองทัพจีนส่งเครื่องบินรบ ยี่สิบสี่ ลำเข้าน่านฟ้านะครับ เอ ดี ไอ แซด นะครับ โซนซึ่งเป็นการล้ำครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา The Guardian สื่อของอังกฤษ รายงานว่าจีนนะครับซึ่งสมัครเข้าเขตร่วมการค้าเสรีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับออกมาส่งเสียงคัดค้านไต้หวันให้ยื่นเรื่องเพื่อขอสมัครเข้าร่วมโครงการเดียวกัน โดยไต้หวันนะครับที่ถูกจีนล็อบบี้เข้ามาเป็นเวลาหลายปีได้ประกาศนะครับไทเปได้ส่งใบสมัครเข้าเขตการค้าเสรีอย่างเป็นทางการ ซึ่งแต่เดิมปี สองพันสิบแปด ที่มี สิบเอ็ด ชาติสมาชิกลงนามร่วมอย่างเป็นทางการและถือว่าเป็นเขตการค้าเสรี ที่ใหญ่ที่สุดคิดเป็น สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจโลกนะครับซึ่งมีการทำหนังสือเชิญไทยหลายครั้งแต่ไทยยังคงปฏิเสธ เพราะการค้าเสรีลักษณะดังกล่าวฮะมันส่งผลทำให้ไทยเสียผลประโยชน์ในขณะที่จีนนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าสหรัฐอเมริกาตั้งกลุ่ม นะครับ ซึ่งเป็นการถ่วงดุลจีนขึ้นมาวันจุดชนวนนะฮะ แพร่นิวเคลียร์นะครับสถานการณ์ความมั่นคงในเอเชียแปซิฟิกนะครับส่อแววตึงเครียดอีกครั้งหลังจากสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียและสหราชอาณาจักรนะครับ ได้มีการประกาศจัดตั้งกลุ่มพันธมิตรด้านความมั่นคง นะครับ ไตรภาคีที่เรียกว่าออกัสนะครับซึ่งเห็นได้ชัดว่ามีจุดมุ่งหมายเพื่อสกัดอิทธิพลของจีนที่กว้างขวางขึ้นเรื่อยๆในอินโดแปซิฟิกขณะที่ ข้อตกลงดังกล่าวจุดชนวนข้อพิพาทครั้งใหญ่กับฝรั่งเศสและมีคำเตือนจากผู้เชี่ยวชาญว่าการถ่ายทอดเทคโนโลยีเรือดำน้ำนิวเคลียร์จากสหรัฐอเมริกาสู่ออสเตรเลียอาจจะกระพือ การแข่งขัน ด้านอาวุธในภูมิภาคนะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกานายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันแห่งอังกฤษนายกรัฐมนตรีสกอตต์บอริสันแห่งออสเตรเลียได้เปิดแถลงข่าวนะครับ ทางไกลเมื่อ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานะครับโดยประกาศว่าทั้งสามชาติตกมือจะจัดตั้งกลุ่มพันธมิตรด้านความมั่นคง และอเมริกาจะส่งมอบเทคโนโลยี และศักยภาพในการประจำการเรือดำน้ำนะครับพลังงานนิวเคลียร์ให้แก่แคนเบราด้วย นะครับซึ่งก็ส่งผลทำให้เกิดความขัดแย้งกับฝรั่งเศส เป็นประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นที่กลุ่มสหภาพยุโรปเกิดความขัดแย้งกันเองนะครับในความพยายามของสหรัฐอเมริกาในการระดมพันธมิตรต่อต้านจีนนะครับต้องเสียกระบวนท่าจากความวุ่นวายนะครับในประเด็น กลุ่มที่เรียกว่าออกัสนะครับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองของฝรั่งเศสนะครับอยู่ในอารมณ์ที่พึงพอใจ ขณะทำร่วมกิจกรรมกับบรรดาผู้นำของกลุ่ม จี เจ็ด อื่นๆในระหว่างการประชุม summit เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาโดยไม่รู้ว่า summit คราวนี้เองนะครับสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรออสเตรเลียสรุปข้อตกลงเรื่องการจัดตั้งกลุ่มออกัสขึ้นมาโดยไม่คิดจะเชิญฝรั่งเศสเข้าร่วมและยังปกปิดไม่ให้มากรองรู้อีกด้วย นะครับการที่สามชาติพูดภาษาอังกฤษอย่างสหราชอาณาจักรออสเตรเลียแล้วก็สหรัฐ สมคบกันปกปิดฝรั่งเศสระหว่างการเจรจาจัดตั้งกลุ่มออกัสเพื่อฉีกข้อตกลงเรือดำน้ำแสดงให้เห็นว่าวอชิงตันไม่เห็นด้วยกับความสำคัญส่วนมหาอำนาจของ อี ยู ขณะเดียวกัน ก็ทำให้แดนจิงโจ้อยู่ในฐานะเป็นศูนย์กลางแห่งแผนการนะครับของวอชิงตันในการปิดล้อมจีนด้วย นะครับในขณะที่เกาหลีใต้ในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทะลุ สามพัน คนเป็นครั้งแรก ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับใน รายวันของเกาหลีใต้พุ่งทุบสถิติ สามพัน คนเป็นครั้งแรกโดยเป็นการสืบเนื่องมาจากการที่ประชาชนออกเดินทางไปในช่วงวันหยุดยาวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา สำนักงานควบคุมโรคนะครับของเกาหลีใต้ รายงานผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งสิ้น สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม รายในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาโดยแบ่งเป็นผู้ติดเชื้อภายในประเทศ สามพันสองร้อยสี่สิบห้า รายและผู้เดินทางจากต่างประเทศอีก ยี่สิบแปด ราย นะครับในขณะที่ปรากฏการณ์ที่ตามมาตอนนี้เรื่องของเหมิงหวันโจวนะครับปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาปิดดีลหัวเว่ยปล่อยตัว ซี เอฟ โอ ของ หัวเว่ยนะครับคือเหมิงหว่านโจวกลับจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหมิงหว่านโจวประธานบริหารฝ่ายการเงินของหัวเว่ย บรรลุข้อตกลงใหม่กับอัยการของสหรัฐอเมริกาเพื่อนำสู่การถอนฟ้องในคดีฉ้อโกงธนาคาร และได้รับอนุญาตให้เดินทางออกจากแคนาดากลับจีน นับเป็นการเคลื่อนไหวสำคัญที่ช่วงปลดล็อกปัญหาความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาไปได้อีกเปราะหนึ่ง การจับกลุ่มผู้บริหารสูงสุดของหัวเว่ยเทคโนโลยี และคำส่งขอส่งตัวเธอไปสหรัฐอเมริกาในฐานะส่งผู้ร้ายข้ามแดนส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองมหาอำนาจต่ำลงไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ในช่วงที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาและหัวหน้าฝ่ายจีนยืนยันมาโดยตลอดว่าสหรัฐต้องจบนะครับ คดีนี้ที่เสียเพื่อยุติข้อพิพาททางการทูตทั้งนี้ข้อตกลงถอนฟ้องเหมิงหวันโจวนะครับอาจทำให้ประธานาธิบดีโจไบเดนโดนพวกนักการเมืองสายอเมริกันสายเหี่ยวโจมตีว่ายอมแพ้ ให้กับจีนและหัวเว่ยซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของแดนมังกรที่เป็นคู่แข่งทางเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาเหมิงเป็นบุตรสาวของเหริน เจิงเฟยนะครับผู้ก่อตั้งหัวเว่ย ถูกตำรวจแคนาดาจับกุมตัวที่ท่าอากาศยานนานาชาติแคนแดแวนคูเวอร์เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด โดยเป็นไปตามคำขอของสหรัฐอเมริกาในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งต้องการให้เธอไปนำตัวเธอไปดำเนินคดีในธนาคาร เอช เอส บี ซี จากกรณีที่หัวเว่ยปกปิดธุรกรรมกับอิหร่านในปี สองพันสิบสาม นะครับหลังเหมิงถูกจับได้ไม่นานนักจีนก็ตอบโต้ด้วยการจับนักธุรกิจและอดีตนักการทูตชาวแคนาดา และดำเนินคดีกับทั้งคู่ในข้อหาจารกรรมข้อมูลทว่าปักกิ่งไม่ยอมรับว่านะครับเรื่องนี้เป็นการแก้แค้น กรณีลูกสาวของหัวเว่ยล่าสุดมีรายงานจากสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าสหรัฐอเมริกาได้บรรลุข้อตกลงระงับการดำเนินคดีฉ้อโกงกับเหมิงหวันโจวนะครับ นิโค เบกแมนรักษาการอัยการแขวงตะวันออกของนิวยอร์กประกาศว่าเหมิงได้รับ ผิดชอบต่อการกรณีที่เธอต้องมีส่วนสำคัญในทำการทำการฉ้อโกงสถาบันการเงินระดับโลกนะครับข้อตกลงฉบับนี้ มีผลเฉพาะกับเหมิงเท่านั้นและกระทรวงยุติธรรมสหรัฐอเมริการะบุว่ายังเตรียมที่จะหาหลักฐานพิสูจน์ยืนยันความผิด ของหัวเว่ยในชั้นศาลต่อไป แหล่งข่าวนะครับยังคงระบุว่าเหมิง ได้เดินทางขึ้นเครื่องบินจากแคนาดาไปยังนครเซินเจิ้นของจีนเป็นที่เรียบร้อยระหว่างการไต่สวนที่ศาลบรุกลินซึ่งเหมิงได้เข้ารับฟังจากแคนาดาผู้ช่วยอัยการเดวิด เลสเตอร์ประกาศว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาจะถอนฟ้องทุกข้อหาหากเหมิงปฏิบัติตามข้อตกลงนะครับ ซึ่งจะสิ้นสุดในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง อย่างครบถ้วนสมบูรณ์คัสเตอร์ระบุว่านะครับเหมิงจะได้รับการปล่อยตัวภายในหลักประกันของตนเองและสหรัฐอเมริกามีแผนที่จะถอนคำร้องของ การส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนทั้งนี้เหมิงยังยืนกรานปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา นะครับออกมาด้วยความและเธอก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งหลังจากที่ผู้พิพากษาศาลแขวง แอน ดอนเนลลี่นะครับประกาศอนุมัตินะครับข้อตกลงระงับการดำเนินคดีต่อมาศาลแคนาดาได้ลงนามปล่อยเหมิงยกเลิก เงื่อนไขประกันตัวและอนุญาตให้เธอมีอิสระในการเดินทางเป็นครั้งแรกหลังจากถูกกักตัวที่บ้านในแวนคูเวอร์มาประมาณสามปี หลังจากได้รับอิสรภาพเหมิงได้เข้าทำการสวมกอดและขอบคุณทีมทนายของเธอพร้อมทั้งให้สัมภาษณ์กับผู้สนับสนุนและสื่อมวลชนโดยกล่าวขอบคุณผู้พิพากษา แคนาดาที่ให้ความเป็นธรรมได้ยอมรับว่าคดีนี้ทำให้ชีวิตเธอพลิกผันไปในทางที่เลวร้าย เธอบอกว่าดิฉันขอขอบคุณอย่างยิ่ง อย่างจริงใจต่อสถานทูตจีนประจำแคนาดาที่ได้สนับสนุนมาโดยตลอดสามปี มานี้ชีวิตของฉันพลิกผัน ไปในทางที่เลวร้ายมันเป็นช่วงเวลาแห่งความยุ่งยากสำหรับดิฉันในฐานะแม่ภรรยาและผู้บริหารบริษัท แต่ดิฉันก็เชื่อว่าเมฆหมอก ย่อมมีวันสลายและมันคือประสบการณ์ที่มีค่าสำหรับชีวิตของฉันนะครับดังสำนวนที่ว่ายิ่งลำบากก็ยิ่งโตนะครับต่อมานะฮะปรากฏว่าจีนก็ทำการปล่อยตัว สองพลเมืองของแคนาดานะครับหลังมีการ ปล่อยตัวลูกสาวของหัวเว่ยได้ทำการกลับจีนนะครับพลเมืองของแคนาดาสองคนที่ถูกจับ ดำเนินคดีในฐานโจรกรรมได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาภายหลังที่ผู้บริหารระดับสูงของหัวเว่ยบรรลุข้อตกลงกับอัยการสหรัฐอเมริกาและได้อนุมัติให้เดินทางออกจากแคนาดากลับประเทศจีน นะครับไมเคิล คอฟริกนะครับอดีตนักการทูตของแคนาดาและไมเคิล สปาวอร์นะครับนักธุรกิจของแคนาดาถูกตำรวจจีนจับกุมนำตัวไปคุมขังฐานสายลับ เพียงไม่กี่วันหลังจากที่เหมิงหวันโจวนะครับประธานกรรมการด้านการเงินของหัวเว่ยถูกทางการของแคนาดาควบคุมตัวที่สนามบินแวนคูเวอร์เมื่อปลายปี สองพันสิบแปด ตามใบสั่งของสหรัฐอเมริกาในฐานะ นะครับเชื่อว่าเป็นการแก้เผ็ดล่าสุด นะครับนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดแห่งแคนาดาเผยกับสื่อมวลชนว่าสองหนุ่มไมเคิลที่สื่อตะวันตกให้ฉายาว่าเป็นเหยื่อการจับตัวประกันทางการทูตได้เดินทางออกจากน่านฟ้าของจีน อยู่ระหว่างมุ่งหน้ากลับบ้านโดยคาดว่าเครื่องบินจะลงจอดที่แคนาดาในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริการะบุว่าอเมริการู้สึกพอใจ กับท่าทีของปักกิ่งและเห็นพ้องกับประชาคมโลกที่ต่างชื่นชมการแสดงการตัดสินใจของสาธารณรัฐประชาชนจีนในการปล่อยตัว ชาวแคนาดาทั้งสองคนนะครับ คอฟริกและสปาวอล์กนะครับสปาวอร์ถูกขึ้นศาลเมื่อเดือนมีนาคมนะครับโดยสปาวอร์นั้นถูกศาลจีนตัดสินจำคุกเป็นเวลา สิบเอ็ด ปีแต่ในส่วนของคอฟริกยังไม่มีคำพิพากษาลงโทษ นายกรัฐมนตรีแคนาดาประณามการตัดสินของสปาวอร์ว่าเป็นสิ่งที่รับไม่ได้และไม่เป็นธรรมพร้อมชี้ว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดเป็นสิ่งที่จีนกุขึ้นมาทั้งสิ้น นะครับ จัสตินทรูโดนะครับกล่าวว่าพลเมืองทั้งสองคนผ่านความทุกข์ร้อน ทรมานอย่างที่สุดตลอด หนึ่งพัน วันที่ผ่านมาพวกเขาได้แสดงออกถึงความเข้มแข็ง ความมานะอุตสาหกรรมความยืดหยุ่นและความงดงาม เราทุกคน ได้แรงบันดาลใจจากพวกเขาจีนไม่อนุญาตให้นักการทูตแคนาดาเข้ารับฟังการไต่สวนคดีของสปาวอร์ที่ศาลเมืองตานตานตงขณะที่ ชาวแคนาดาทั้งสองแทบไม่มีโอกาสติดต่อกับโลกภายนอกตลอดเวลาที่โดนคุมขัง ปักกิ่งอ้างว่าการจับกุมดำเนินคดีชาวแคนาดาทั้งคู่เป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายในขณะที่คดีของเหมิงนั้นเป็นเรื่องของการเมืองล้วนๆในเชิงงานวิเคราะห์นะครับคงเห็นได้ชัดนะครับว่ามีการแลกตัวประกันเกิดขึ้นระหว่างสหรัฐอเมริกาจีน และก็แคนาดา นะครับการแลกตัวประกันครั้งนี้มีข้อตกลงหลังจากที่สหรัฐอเมริกา นะครับได้มีการวางข้อตกลง นะครับกับทางจีน นะครับจึงเป็นที่มาของการปล่อยตัว นะครับเกิดขึ้นซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกเลยทีเดียวฮะหลังจากที่สหรัฐอเมริกาพยายามทำการเจรจากับจีน นะครับอย่างต่อเนื่องแต่จีนปฏิเสธที่จะทำการเจรจาอีกประเด็นที่น่าสนใจนางแบบของบราซิลโพสต์รูปตัวเอง รูปแต่งงานกับตัวเองนะครับ ชีคอาหรับโผล่ให้สินสอด สิบหก ล้านนะขอเป็นเจ้าบ่าวนะครับคริส กาเลล่านะครับซึ่งเป็นนางแบบสาววัย สามสิบสาม ปีนะหุ่นอวบนะครับออกมาสวมชุดเจ้าสาวพร้อมประกาศแต่งงานกับตัวเองที่โบสถ์แห่งหนึ่งในเมืองเซาเปาลูนะครับลั่นชีวิตไม่ขอพึ่งผู้ชายอีกต่อไป ก่อนที่มีคนแปลกหน้าอ้างเป็นราชวงศ์สมาชิกของราชวงศ์ตะวันออกกลางขอให้เธอหย่าและแต่งงานกับเขาดีกว่าคริสเล่าว่าที่ผ่านมาเธอต้องมีใคร สักคนอยู่ข้างๆนะครับถึงจะมีความสุขไม่อ้างว้างเปล่าเปลี่ยวแต่หลังจากที่โสดมาสักระยะหนึ่งเธอก็รู้ว่าการยืนด้วยสองขาของตัวเองนั้นมันดีแค่ไหนคริสตัดสินใจ หาชุดเจ้าสาวมาสวมและโพสท่าถ่ายรูปเหมือนพิธีแต่งงานที่โบสถ์คาทอลิกในนครเซาเปาลูหลังจากนั้นเธอก็โพสต์ข้อความบนอินเทอร์เน็ตจากชายคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นชีคหรือสมาชิกราชวงศ์อาหรับเข้าขอให้เธอหย่ากับตัวเองและเลือกเขาเป็นเจ้าบ่าวของเธอ นะครับเขาเขียนข้อความบอกว่าให้สินสอดจำนวน ห้าแสนดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณสิบหกล้านบาทถ้าฉันยอมหย่าและแต่งงานกับเขาคริสบอกนะครับนางแบบสาวยังบอกอีกว่าคำขอแต่งงานของชายคนนี้ สะท้อนทัศนคติที่เหยียดเพศ และมันทำให้เธอรู้สึกประหลาดใจมากว่าคอมเมนต์แย่ๆ ของชาวยิ่งกว่าคอมเมนต์แย่ๆของชาวเน็ตซะอีก เดลี่สตาร์ได้มีการลงลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์การปล่อยตัวเหมิงหวันโจวนะครับ เกิดขึ้นนะและก็การปล่อยตัวทูตแล้วก็พลเมืองของแคนาดานะครับเกิดขึ้นหลังจากที่ นะครับมีข้อตกลงนะครับระหว่างสามประเทศ นะโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกากับจีนที่ผ่านมานะครับประธานาธิบดีโจไบเดน พยายามทำการเจรจากับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเพื่อเจอกันตัวต่อตัวแต่จีนก็ทำการปฏิเสธ นะครับแต่ต่อมาเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็ออกมาปฏิเสธว่าเหตุการณ์ดังกล่าวหรือข่าวดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริง นะครับที่ผ่านมามีการส่ง นักการทูตเข้าไปทำการเจรจากับฝั่งของสหรัฐอเมริกา นะครับเพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์กับจีนให้มากขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกาได้ตั้งกลุ่มสามมิตรว่าง่ายๆสามประเทศไตรภาคี นะครับขึ้นมา เพื่อที่จะทำการรุกจีนโดยพยายามตั้งฐานทัพไว้ที่ฟิลิปปินส์โดยบีบโรดริโกตูเตอร์เต้ซึ่งเป็นประธานาธิบดีนะครับให้ตั้ง ฐานทัพนะฮะแล้วก็สนับสนุนการช่วยเหลือเรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า ตูเตอร์เต้จำเป็นจะต้องยอมนะครับเพราะว่ามีการบังคับที่จะเอาตูเตอร์เต้นั้นขึ้นศาลโลกเรื่องจากมีการล่าล้างเผ่าพันธุ์กรณีการปราบปรามยาเสพติดซึ่งสหรัฐอเมริกาบีบประเด็นนี้นะครับขึ้นศาลโลกขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ศาลโลกได้มีการตัดสิน นะครับว่าฟิลิปปินส์สามารถถือครองพื้นที่เป็นแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ นะครับของเอเชียซึ่งเรียกว่าหมู่เกาะสแปรตลีย์ไว้ นะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาอังกฤษ และก็ออสเตรเลีย <coughs> ต้องการที่จะเข้าทำการครอบครองพื้นที่ดังกล่าวหลังจากที่พ่ายแพ้สงครามน้ำมัน ในอัฟกานิสถานนะครับประเด็นการปล่อยตัวที่เกิดขึ้นเป็นการเจรจาซึ่งตอนนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับตั้งแต่ยุคประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นต้นมาเปิดสงครามไวรัสสงครามอาวุธสงครามทางการค้ากับจีนอย่างหนักแต่ปรากฏว่าทั้งสามยุทธการ สหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้นะครับให้กับจีนอย่างราบคาบนะครับและล่าสุดก็จะมีการซ้อมรบพยายามแสดงแสงยานุภาพแต่จนถึงขณะนี้สหรัฐกำลังลำบากฮะทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการเมืองเพราะไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาสังคมการเมืองรวมทั้งโควิด สิบเก้า ในประเทศสหรัฐอเมริกาได้ถึงแม้ว่าจะโปรวัคซีนของตัวเองว่าไฟเซอร์ ดีที่สุดในโลก แต่ปรากฏว่าจนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกายังไม่สามารถที่จะ ควบคุมสถานการณ์โควิดของตัวเองถึงแม้ว่าจะฉีดไฟเซอร์ไปแล้วจำนวนมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม นะครับก็ไม่สามารถจะควบคุมสถานการณ์ได้การปล่อยเหมิงวันโจว นะครับซึ่งเป็นประธานด้านการเงินของบริษัทหัวเว่ยเป็นลูกของเหรินนั้น นะครับเกิดขึ้นเพื่อต้องการเจรจากับจีนและต้องการเจอจีนแบบตัวต่อตัวประกอบกับ คดีที่จะดำเนินการกับเหรินซึ่งเป็นข้อกล่าวอ้างของสหรัฐอเมริกาว่ามีการสนับสนุนด้านการเงินและก็สนับสนุนด้านเทคโนโลยีให้กับอิหร่านซึ่งเป็นศัตรูของสหรัฐอเมริกาไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะมีการเอาผิด กับเหมิงหว่านโจวได้การปล่อยตัวเหมิงหว่านโจวจึงเกิดขึ้นแลกกับ ปล่อยสองนักการทูตของแคนาดา ขณะนี้สถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายมาในระดับหนึ่งฮะสิ่งเหล่านี้เป็นยุทธศาสตร์ของโลกนะครับเขาเรียกว่าสงครามตัวประกันแลกตัวประกันกันเหมือนในหนังเลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่สุดในโลกเมื่อธงชาติไทยโบกสะบัด บนเสาที่ยืนหยัด ตระหง่านสูงจนเสียดฟ้า ให้โลกจารึก ให้คนทั้งโลกประจักษ์ตา ความหมายและคุณค่า ร้อยปีของคำว่าไตรรงค์ เสาธงต้นนี้ จะทำหน้าที่เป่าประกาศ ให้ชนทุกชาติรับรู้ไทยอยู่อย่างมั่นคง เลือดไทยยังเข้ม ภายใต้ผืนธงไตรรงค์ เพลงชาติจะคอยบอกชี้ให้คนไทยไม่หลงทาง ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรีลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่นคือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสตร์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญา คือการเมตตาและอภัย ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรี ลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่น คือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสตร์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญาคือการเมตตาและอภัย